สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ มารีวิวบ้านสวนวรรณาพาเพลินนี่ครับ ต้อนรับอยู่สองโตครับ เนี่ย นั่น หมาก็คือเจ้าของเนี่ย เพื่อน เฮาต้อนรับด้วยนั่น นี่ครับผม หม่องนี้นางปลูกมันแก้วแดงครับ บ่ขวดหัวเด้อดอก หม่องนี้นางใส่ข้าวเด้อครับผม นี่แหละครับ ต้นข้าวสูงเทียมคนเลยครับ พื้นที่หม่องนี้เกี่ยวข้าวออกกะสิปลูกอ้อยครับผม นี่ครับ พื้นที่นี่ครับ ปลูก นี่เห็นข้าวเลยครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวออกนางก็สิปลูกอ้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ บ้านสวนเราครับ นี่ก็เขาก็ติดต่อน้ำลาดมาลาดอันนั้นนะครับ น้ำวีนัสครับ มาลงไฮ่นา ปลูกอ้อย อันนี้คืออาหารหมูของนางเด้อครับ ต้มบอนใส่บักเขือบ่น แล้วก็อันนี้คือหมูครับผม นี่หมูวรรณา อันนี้หมูน้อยนางครับนะ ออด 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 แม่ แม่ ออด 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 อันนี้ก็บักบวบนางครับ ข้อย หมกสามกษัตริย์ นี่ครับผม หมูวรรณาพาเพลิน มึงไง
เอาคือเป็นตาฮักแท้
ออกขาวนี่มาถ่ายเอานี่
ถ่ายแล้ว
นี่แม่งเป็นตาฮักแท้แม่
นี่แหละครับ มึงนะ ทั้งข้าวทั้งบักฮุ่งนาง ข้าวเจ้าเหรอมั้ง
เสียบมันไปเสียบไปเบิ่ง
เบิ่งครับมันน่ะ ต้นบักฮุ่งก็ใหญ่คือเจ้าของ มันก็กล้วยครับ กล้วยนางเนี่ย นี่ครับ บ้านสวนวรรณาพาเพลิน ครับผมคลิปทางนี้ก็ลงป่าอ้อยนางเด้อครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ